ค่ะนว่านค่ะ
ครับ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้าว่านค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันกับนว่านเนาะค่ะนว่านว่านว่านเพิ่นฝันเนาะค่ะผู้ชมนว่านสิฝันจังใดกะให้นว่านนี่เล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะเนาะนว่านฝันจังใดค่ะ
เพราะว่ามาแต่ว่ามีรถปิกอัพ ตั้งสามสี่คันหน้าบ้านนี้แต่ขนนี่ ของเต็มรถ
ค่ะ
บ้านนี้มาก็มันลงอยู่ไอ้ ตลาดหรือจังไรพูดนี่ก็เห็นมันไปอยู่ไอ้ข้างแม่น้ำอะนะ
ค่ะ
บ้านนี้ก็ มาก็ไปเห็นไอ้ เด็กน้อย เด็กน้อยคนหนึ่ง อ้วนประมาณสามเดือนเอ้ยสาสามปีนะซ้ำซ้ำนี่ละ
ค่ะ
ก็อยู่กับแม่คนอ้วนอู้อวบดิ บ้านนี้ไป ก็เราว่าจะไปไอ้จกหอยาหอยาสูบมานะแล้วก็เคลื่อนรถ ไปจอดอยู่ข้างหน้าผม
ค่ะ
ได้เคลื่อนไปเอ๊ะ จะเลยเนาะไอ้มาก็บอกว่าไปเปิดไอ้ตำราเบิ่ง
ค่ะ
ว่าว่ามันมีไอ้มีหนึ่ง
อืม
ก็ผู้ชายเด็กผู้ชายเนาะ
ค่ะเล็กน้อยเนาะค่ะเนาะ
เออเด็กน้อยเออ
อันประมาณอายุจักปีค่ะ
ประมาณสามสามปีนะ
สามปีเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะว่านเป็นผู้ชาย
ผู้ชายอ้วนอวบ
ค่ะ
อืม อ้วนหน้าหักขนาดเลย
ค่ะ
ย่างกำลังย่างแบบ นี่ละรุ่นรุ่นนี่ละ
เพิ่นมากับไผนะว่าน
มากับแม่เพิ่นแต่แต่ว่าแม่เพิ่นบ่เห็นเห็นเห็นแต่เด็กน้อย
มากับแม่ อ๋อ
เห็นแต่น้อยผู้เดียว
ค่ะ
เออแล้วก็มี คนนั่งอยู่ในรถกระบะคันหนึ่ง คนเดียวนะนอกนั้นก็ ขนของเต็มรถเลยจักยังเป็นยัง
รถนั้นเพิ่นสิไปไสนะว่าน
จักบ่ฮู้บ่คือกัน
แต่ว่าหันเห็นของเต็มรถมา
เออ เออแต่ว่าผมก็มาก็รถ นั่นนะแต่ว่าแต่ผมไม่ได้นั่งหรือจังใดก็บ่รู้มัน บ่ได้นั้นแต่ว่า มาเห็นรถเขามาจอด จอดอยู่แล้วหรือว่าผมมาก็รถนั่บ่หรือมันลงแต่ผมก็บ่ฮู้บ้านนี้
ค่ะ
ก็เห็นแต่รถ
ค่ะ
รถจอด กระบะนั่นเอาไปจอดสี่สามสี่คันเต็มเลย แล้วก็
อืม
ของก็เต็มอยู่ในรถนะ
ค่ะของนั่นก็เต็มเบิดทุกคันบ่ค่ะ
อ่าเต็มเบิดเลยเพราะว่าเขาจักก็ยังเป็นยังอะไรอยู่ในหันน่ะ
โอ้ ค่ะ อืมเพราะว่าเขาสิ
เออ
กลับบ้าน
บ่ฮู้คือกันจักไปใส่ดอกเออมาก็มาเห็นนี่แม่กับลูก
หรือว่าสิจั่งใดเนาะ ค่ะ
อยู่ไอ้ ยืนอยู่นะก็เห็นเด็กน้อยคนหนึ่งอ้วนอวบ
ขาว
ผู้ชายนะอืม
ค่ะ
ผู้ชาย
ยืนอยู่นี่ยืนอยู่ข้างทางบ่หรือพ่ออยู่บ้านเขา
พ่ออยู่ไอ้อยู่ที่รถนั่นละ
อยู่รถ
เอออยู่รถที่รถจอดนั่นละ
แต่ว่าในความฝันนั้นเด็กน้อยคนนั้นอ้วนเป็นตาฮักจนน่าสนใจจังซี่บ่
อ๋อค่ะ
แม่น ขาวอวบอ้วนแขนตู้แขนนี่วูตู้ตู้เลย
ค่ะ
อืม
ผู้ชายนะ
ค่ะ
ค่ะ
เคยรู้จักหน้าจักตาแม่เพิ่นบ่
บ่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 เคยบ่เคยเห็น
ค่ะ
รถท่านก็บ่เคยเห็น
แต่ว่าความอ้วนความเป็นตาฮักจนได้สนใจเด็กน้อยคนนั้นแม่นบ่
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ค่ะ
รถ
ก็เหมือนกับไอ้ งวดที่ว่าผ่านมานะที่ว่าฝันเห็นไอ้รถโม้ปูนนะ
ค่ะ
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 ที่หมูไอ้มากับมาไอ้ มีรถไฟอยู่คันหนึ่ง
ค่ะ
วันนี้ก็ผมก็ตีรถไฟเป็นนี่เป็นหนึ่งมันว่าที
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แรกผมก็นั่งรถทัวร์
ค่ะ
ค่ะ
เอออันนี้ก็ว่าเอาไอ้โคนนะแต่ว่าผมไม่ได้ ว่าเรื่องผมนำนะเอาผมไปใส่เป็นสองใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้ตอนที่ว่างวดที่ว่าออก สองหนึ่งนะ
ค่ะ
นี่ผมก็ไปตีเอาไอ้หนึ่งสองศูนย์
อืม
ค่ะ
บาทนี้มาออกสองหนึ่งเฉยโอ้ย
ค่ะ
ค่ะ
ยาผมได้เงินใช้แล้ว
แต่ว่าถ้า กลับเนาะหมุนเนาะ
อ่า
กะเข้า
ก็ ผมก็ให้สามเจ็ดไป
ค่ะ
สามเจ็ดแล้วมาออกสามหกโอ้
ค่ะ
กะ
ยลง
ค่ะ
ซุยเนาะค่ะเนาะ
มาแต้มเดียวอ่า
ค่ะค่ะ
ค่ะแต้มเดียว
เออที่มาเอาเสื้อมาให้บึงนะ
แต่ว่าหนึ่งสองสองหนึ่งถ้าผู้ใดหมุนกะเข้าเนาะ
เออมาแน่เลย
ค่ะ แต่ว่าเลขของระหว่างก็
แต่ไอ
ถือว่าเข้าอยู่ถ้าผู้ใดหมุนเอาเนาะ
อ่า อ่า
ค่ะ
ว่างวดนี้
กับฝันเห็นรถอีกเนาะงวดนี้
เออ
หรือว่าเป็นไปได้บ่ฝันเห็นรถนี่มักสิลดแต้มหนึ่งขึ้นแต้มหนึ่งจั่ง
เออฝันเห็นรถแต่ไอ้งวดที่แล้วฝันเห็นรถโม้ปูนไหมมาล่ะ
ค่ะ
ซี้บ่เนาะ
เอออันนี้ฝันเห็นรถไอ้กระบะปิกอัพ
ค่ะ
ค่ะ
เออสี่คัน
สี่คัน
แล้วก็มีเออ แล้วก็มีคนอยู่สองคน สอง
รถนั้นสี่คันแต่ว่ามีคนสองคน
มีคนนั่งอยู่ในรถนั้นคันหนึ่งคนเดียวนะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แต่แต่คนขับนี่ไม่เห็นดอกเขา เขาขับรถออกไป
อืม
ออกไปจอดอยู่อีกต่างหากนะ
อีกข้างทางบ่
อ่าแล้วก็เห็นแม่ลูก
ค่ะ
เห็นแม่ลูกแต่ว่าแม่คนไม่เห็นดอกเห็นแต่ผู้ชายผู้เดียว
ค่ะ แต่ว่าเป็นลูกชายขาวอ้วน
ผู้ชาย เออขาวอ้วนอวบ
จนได้เบิ่งในตำราเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะณบ้านเบิ่งในตำรานี่เป็นตัวใด มักตัวใด
เขาเขียน เขาเขียนว่ามันอย่างหรอมันมีแปด แปดหนึ่งสามด้วยจะเนอะเนี่ยเนี่ย
แปดแปดหนึ่งสาม
เออ เนี่ยเขาตีไว้นะ
ค่ะ แต่ว่าณบ้านมักบ่
มันก็มากอยู่
แปดหนึ่งสาม
อ่า
ค่ะ
สองตัวเลยนะบ้าน
ไอ้สองตัวนี่มันจะเป็นนี่ ก็จะเอาไอ้ตัวบนลงมาข้างล่างมันจะเป็นบ่วะ มันจะมาไอ้ มีเลขอย่างนอ หรือจะเอาหกหนึ่งหกหนึ่งหกบ่
เพราะว่าผู้ชาย ผู้หนึ่งอยู่ทางรถเนาะกับเด็กหน่อยเนาะ
เออ แม่ไอ้ผู้ชายไอ้ผู้หญิงจะไปผู้หญิงผู้ชายอะไรอยู่ในรถนะแต่
ค่ะ
ค่ะ
มันน้อยอยู่ประมาณเข้าโรงเรียนอนุบาลประมาณสอง ประมาณ ประมาณในชั้นสองนะชั้นหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
สองนะคนหนึ่งก็สองนี่ละ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้เด็กน้อยนี่เห็นชัดเลยอ้วนอวบ
จำม่ำเลยเนาะ
ขาว เออ
ค่ะ
รถนี่ก็มีสี่คัน
เออสี่คันรถปิกอัพ จอดมีขนของเต็มรถเลยนะ
ค่ะ
ทะเบียนเพิ่นเห็นบ่ค่ะนวล
บ่บ่บ่เห็น
บ่เห็นป้ายทะเบียน
เออเห็นแต่รถ เห็นแต่รถ
ค่ะ
ใส่ของเต็มรถ
ค่ะ
หรือว่าหน้าบ้านสิตีเล็กน้อยกับรถใส่กันบ่ค่ะ
อ๋อเด็กน้อยเห็นละแต่ว่าตีเด็กน้อยเป็นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะหนึ่งหนึ่งยังนะว่า
เออ จะเอารถนำบ่สี่ขันหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่สองหรือว่าจังไงนะแต่ว่าถ้าจะเป็นอันนั้นก็แล้วแต่นะช่วยคิดบ้าง
ก็
แต่ว่าไอ้ ใจผมมันก็ว่าเอาอี หนึ่งหนึ่งอย่างนอ แต่ว่า หนึ่งแปดโอ้หนึ่งแปดแปดหนึ่งเออเอาหนึ่งแปดก็ได้
หนึ่งแปด ค่ะหนึ่งแปดแปดหนึ่ง
ค่ะ
อืม
เนาะ
เออ
สองตัวก็หนึ่งแปดเนาะ
เอา
เออ
เอาเฮงน้ำหน้าบ้านเพราะว่าหน้าบ้านนี่กะถาหมุนกับเขาเนาะ
ค่ะ
เออ
ความฝันของหน้าบ้าน
มัน แบบขึ้นลงขึ้นลงอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
งวดที่แล้วก็ ให้สามเจ็ด ออกสามหก
วันนี้รถ รถว่าฝันเห็นรถสี่คันนี่รถหยังคะ
รถปิกอัพ
รถปิกอัพสี่คัน
รถเออเออ แล้วก็มี คนสองคน
คนสองคน
เด็กเด็กน้อย สองคนนะ
ค่ะสี่สองหน้าบ้านมักบ่
เด็ก
มันก็ มันก็บ่ค่อยน้ำปานใดหรอก
เด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้ชายอวบ
ผู้ชายอวบ
อวบอ้วน
อาจสิเป็นสี่หนึ่งก็เป็นเนาะ
ค่ะแต่ว่า
เออ ก็ไม่รู้แล้ว
สี่สี่หนึ่งจั่งซี้เพราะว่ารถ รถกระบะนั่นก็สี่ล้อก็สี่คัน
เออ เออ
เด็กน้อยนี่ก็หนึ่ง
เออแม่นอยู่ แต่ว่ามากขนาดหนึ่งนี่ แต่ว่าพุ่นละใกล้ๆพุ่นละเดี๋ยวจะไปเสี่ยงอีกทีกัน
ค่ะค่ะ
ก็กันสี่สี่หนึ่งไว้นำเนาะ
เออเออเออ
เพราะว่าเนาะคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ
อ่า
ก็จั่งใดก็สิมาติดตามอีกรอบหนึ่งว่าพ่อวานเพิ่นสิเอาตัวเลขไปเสี่ยง
แม่นอยู่ก็ เออ อีกงวด งวดที่ไอ้ ได้มาหนึ่งสองสองศูนย์นะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนั้นฝนก็ตกรถก็บ่มีไป
ค่ะ
มันสวยแล้วจนห้าโมงจนบ่ายโมงแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไปเมื่อนั้นก็ได้เงินใช้อีก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
โอ้ยเสียดายนะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของพ่อวานมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
แล้วมีแค่นี้ละมันแบบฝันมันมันสั้นๆนะมันไม่ได้ฝันว่าไป เหงา
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อวานหลาย ๆค่ะ
อืม
ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันก็ขอให้ท่านผู้ชมของเราโชคโชคหมานหมานๆค่ะ ขอบคุณค่
ค่
อ่า
ะ
ะ
ว่าไอ้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มัน
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาสรุปตัวเลขของคุณพ่อว่านเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะตีจากความฝัน แปดหนึ่งสาม ค่ะ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง เนาะค่ะเนาะกันไว้ สี่สี่หนึ่ง ค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้จะปอกก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามจ่าปอก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ